โอ้ยหล่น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 ว้ายมันมันติดอยู่ใบไม้เออมันติดอยู่ใบไม้อ่ะตีตีมันลงค่ะวิธีตีเอาไม้สาวทางทางมัน ตีลง ว้าวแล้ว ครั้งแรกแล้วนะเออ
เอาดำไม่ลงเออ
โอ้โห
สั่นบ่
แค่แค่สองครั้งได้นะวะ
อือถอยไปเลย
อ๋อถอยถอยเดี๋ยว
ถอยไปทางนั้นตัว
มดกัดมดกัดค่ะ มดกัดน้องวาด้วยน้องวาเดี๋ยว ปัดมดออกให้เดี๋ยวมันกัดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้นอกจากหมกแล้วเขาสิก้อยมื้อนี้ค่ะ
เข้าข้างกิ่ง
แม่นปะ โอ้ตรงอยู่เนาะ
ตรงอยู่ตรงอยู่ยังว่ามันยุ่มบ่โดนนึงวะ
แม่นบ่
แม่น
อืม
บัดนี้สั่งเย็นนี้อีกบ่เนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของ
ไข่มดแดงค่ะไข่มดแดง
ของไข่มดแดง อืมแหย่ไข่มดแดง ช่วงเดือน มีนาน่ะเนาะกุม
จ้ะกุมภามีนานี่
เออ กุมภามีนาเมษา
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาคันสิว่าเดือนสาม
อืม เดือนสามแหย่แหย่ไข่มดแดง
ซุมที่เขาปล่อยไว้ที่เพิ่นก็สิคืนไปใช่นะ
อืม มันเริ่มกัดแล้วค่ะ แต่ว่าเขาเอาแป้งแต่ว่าเราบ่เอาเนาะ
แป้งเอาบ่ได้ตัว
มันส่วนมากเขานิยมแป้งเขานิยม
คือคือมันเออมันนิยมแป้งคือว่าบ่กัดเขาแต่ว่ามันสิเป็นขาลอนบัดนี้น้ำเหนียวมันน่ะเห็นบ่มันติดแป้งแล้วก็สิถือหูถือตามนี่เป็นตาบอดตาหยังมันก็สิตาย
อืม อืมมันสิบ่แพร่พันธุ์อีกได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันสิไปทำลายธรรมชาติ
เอาเอาแบบวิธีเก่าๆเฮานี่
จ้าเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่า
ได้กินหลายเที่ย
ถืกน้ำสิมันก็สลบแป๊บเดียวก็ฟื้นเนาะ
<coughs> จ้า
อ่าค่ะ ถ้าใส่แป้งแล้วมันสิเป็นการทำลายมันก็ได้เนาะ
คือเฮาช็อตปลาละตัวใดบ่ตายก็เป็นมันเนี่ยประมาณนี้ละ
อ่าจ้ะ
โอ้ได้หลายเลยวะ กว่าฉ่ำเลย
อันที่ว่าแม่ตอนนั้นว่าทันได้เฮ็ดกินบ่
บ่ค่ะ
เออค่ะค่ะ
ไปเข้าไปเก็บข้างหน้าอีกมันไตเริ่มไตแล้ว
ไป ไป จ้ะพี่พี่หมีแง่อีกครั้งหนึ่ง
เจ้าเจ้าสิโอ้ยอยู่นี่เตี่ย ไปไหนพี่
เก็บเอาไปลวก สะเดาดอกบาน สะเดาขมค่ะชิมแล้วขม สะเดาขมรสขม เก็บดอกสะเดา
สิได้แก้เสียเสียแนวทิ่มสินะหึ
หมด เอาแบบธรรมชาติเลยเฮาอะ ธรรมชาติล้วนๆเลย
ตอนนี้ว่าวายแย่แล้วหมดสูง
อ่า อุ๊ยไม่สาว
อีกจากสามสี่มือก็ยุ่งอยู่เนาะ
แม่นบ่ บ่อ่อนดอกพี่หมี บ่อ่อนบ่อ่อนบ่อ่อน
จอดแอบแอบไปขี่ซาเล้งไหม
บ่จากกี่หังค่ะพากันมาแย่นี่ไข่มดแดง เย็นนี้เจอกันค่ะ ก้อยไข่มดแดง ไข่มดแดงที่พากันไปแหย่มื้อที่สองค่ะ ไปกับน้องวรินทร์กับพี่หมี ได้โลโลกว่าๆพร้อมพุ่นน่ะ ตอนนี้น้องวรินทร์กำลังเลือกค่ะ
จ้ะซาวออกจากน้ำอยู่
เออ เลือกซาวออกจากน้ำ แต่ไข่ตรงๆ ไข่ฝากะหลายอยู่ ไข่ฝากะหลายค่ะ ไข่ฝากะหลาย เป็นเมนูก้อย มื้อนี้สิก้อยค่ะ รอกินก้อย รอกินก้อย